โอเค เดี๋ยวจะมาสอนเปิดเซิร์ฟในเกม Terraria โดยใช้แอป Zero Tier 1 อันนี้นะ มันหลุดยากมากเลย โอเค กดเข้าไป พอเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ กดเปิดไปด้วยนะ Use Sakura Data โอเค เปิดไป พอถึงตรงเนี้ย ให้เราเข้าไปที่เว็บนี้นะ my.zerotier.com สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็กดล็อกอินไปได้เลย หรือคนที่ยังไม่มีก็กด Register ตรงนี้ จะสมัครผ่าน Google GitHub หรือ Microsoft ก็ได้กด Microsoft แล้วกัน โอเค พอเราทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินเสร็จแล้ว มันจะเข้ามาหน้านี้นะ นี่คือหน้าที่เราจะทำการลงทะเบียน network อย่างแรกครับ ให้เราสมมติสมัครมาไม่มีข้างล่างนะ แต่ปิดเอาข้างล่างเนี่ยออก กดไปตรง create a network ครับผม มันจะได้อันข้างล่างมาเห็นไหม จะเพิ่มอันนึงอย่างของผมเนี่ยเป็น ID อันนี้นะ นี่ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาใช่ไหม เราจะตั้งชื่อเซิร์ฟอะไรก็ได้อย่าง Terraria 0.1 อะไรเงี้ย <laughs> Terraria description อะไรนี้ก็ไม่ต้อง แล้วก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้ เดี๋ยวดูข้างล่างนี้ก็ได้ ให้เราเลือกสักอันหนึ่งครับ อันนี้ก็ได้ โอเค พอทำอย่างนี้เสร็จใช่ไหม ให้เรากลับไปที่แอปมันนะ Zero Tier 1 อันนี้ กดบวกครับ นี่ฮะ มันจะให้เราใส่ Network ID ตรงนี้ Network ID ก็คือนี่ฮะ กดอันนี้มากดคัดลอกเลยครับ แล้วก็มาวางตรงนี้เลย โอเค วาง เสร็จปุ๊บกด Add Network นี่ครับ แล้วก็กดเปิด แล้วก็อนุญาตครับ อนุญาต แล้วก็รอครับผม รอฮะ รอให้ข้างล่างมันเขียนว่าออนไลน์ เดี๋ยวขึ้นออนไลน์ เดี๋ยวตัดมาให้ดูนะ นี่ครับ อันนี้มันคือขึ้นออนไลน์แล้วฮะ เห็นไหมข้างล่างมันเขียนว่าออนไลน์ ให้เราจำตรงนี้ให้ดีๆนะ ข้างๆออนไลน์มันจะมีอักษรอยู่ A0 CD 9 AA อะไรเนี่ย แต่ละคนที่เข้ามันจะต่างกัน ลองปิด จำมาตรงนี้เอาไว้แล้วเข้าไปที่ เว็บเดิมฮะ รีครับผม รีหน้าจอหนึ่งที แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันจะเจออันนี้ครับผม เห็นไหม announce address name address อย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยครับจำได้ไหม A0CD9AA เนี่ย กดติ๊กไปเลยครับผม พอเราติ๊กเนี่ย มันคือการกดอนุญาตให้ ใช้เป็น network อันนี้ได้ พอเรากดอนุญาตปุ๊บ ชื่อ network name มันจะขึ้นนะเห็นไหม Terraria ทีเนี้ย พอ กดเปิดทั้งสองคนใช่ไหม พอกดเปิดอีกคนนึงเปิดอีกคนจะเปิดเซิร์ฟ ไอคนเปิดเซิร์ฟอะพอเข้าเกมอะ ให้เพื่อนอะ จำตรงนี้ครับผม 192 เลขข้างหลัง 81 หรืออะไรต่างๆนานา เลขข้างหลังจะต่างกันนะ ก็จำไอ IP address ตรงเนี้ย ไปด้วยนะ